สวัสดีค่ะ ตอนนี้ครูก็จะเริ่มอธิบายทีละข้อเนาะ เผื่อว่าในคาบเรียนอาจจะเร็วไปนะคะ ก็เริ่มต้นในข้อที่มีมวลวางติดกันเลยนะคะ ซึ่งใครมองเห็นข้อสี่ก็จะมองเห็นว่าเออดูยาก เพราะฉะนั้นเนี่ยขอพูดหลักการตรงนี้กับข้อสามนิดนึงก่อนแล้วกันนะคะ สำหรับข้อสามเนี่ยโจทย์บอกว่าออกแรงสิบนิวตันกระทำกับมวลห้า สาม สอง ให้นักเรียนมองอย่างนี้ค่ะว่ามวลห้า สาม สองเนี่ยกำลังเคลื่อนที่ไปพร้อมๆกัน เป็นมวลรวมเท่ากับสิบกิโลกรัม ถ้านักเรียนมองมวลรวม นักเรียนจะสามารถหาความเร่งได้เสมอค่ะนะคะ ก็จะมองว่า ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ และซิกมา F จะเห็นว่ามีแรงทำเพียงแรงเดียวก็คือสิบนิวตัน มวลซึ่งเท่ากับสิบกิโลกรัมนะคะ ความเร่งก็จะมีค่าเท่ากับหนึ่งนั่นเองค่ะ พอนักเรียนได้ความเร่งเราไปดูสิ่งที่โจทย์ถามนะคะ โจทย์ถามว่าแรงปฏิกิริยาระหว่างมวลเท่าไหร่ ตรงนี้แหละค่ะที่เราจะต้องมองเป็นก็คือณผิวสัมผัสเนี่ยจะเกิดแรงกระทำต่อกัน และแรงกระทำต่อกันนั้นก็จะมีแรงห้าดันสาม แต่ในขณะเดียวกันสามก็จะดันกลับตามกฎที่ข้อที่เท่าไหร่ของนิวตันนะคะ แรงนี้เป็นแรงคู่ปฏิกิริยาตามกฎข้อที่สามค่ะ Action เท่ากับ Reaction แปลว่าแรงสีน้ำเงินกับแรงสีแดงจะมีขนาดเท่ากันนะคะ แต่เราจะใช้แรงสีน้ำเงินในการคำนวณเพราะว่ามันสะดวกค่ะ อันเนื่องมาจากแรงสีน้ำเงินเนี่ยเป็นอำนาจที่ดันสามกิโลกรัมกับสองกิโลกรัมไปข้างหน้าค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็สามารถหาแรงสีน้ำเงินให้ง่ายๆเลยค่ะ ครูจะเรียกแรงปฏิกิริยาภายในตัวนี้นะคะว่าแรงห้า สามค่ะ แปลว่าห้าดันสาม ดังนั้นในเมื่อเรารู้ว่าวัตถุสองก้อนนี้กำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร่งเท่ากับเท่าไหร่คะ ในเมื่อมันเคลื่อนที่ไปพร้อมกับห้า สาม สอง เพราะฉะนั้นมันก็จะมีความเร่งเท่ากับหนึ่งเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ ความเร่งเราจะรู้ได้จากความเร่งที่เราคำนวณได้ในตอนแรกนะคะ เพราะฉะนั้นรู้ความเร่งรู้มวลก็สามารถหาแรงได้ค่ะ จากสูตรอะไรนะคะ ซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ ค่ะ A เท่ากับหนึ่ง มวลเท่าไหร่คะ มวลจะต้องใช้มวลรวมก็คือห้านั่นเองค่ะ เราจึงสามารถหา F ที่เป็นแรงเดียวเท่านั้นที่ผลักสามกับสองไปข้างหน้าคือ F สาม ห้า สาม ค่ะ ก็จะได้ห้านิวตันค่ะ ถามว่าแล้วแรงที่สามดันห้าล่ะคะเท่ากับเท่าไหร่ เอฟ สามห้า ก็เท่ากันค่ะ เพราะสองแรงนี้เป็นแรงคู่ปฏิกิริยาค่ะ ถึงตรงนี้แล้วไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ถ้านักเรียนรู้ความเร่งนักเรียนก็สามารถหาแรงปฏิกิริยาภายในได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำความรู้หรือแนวคิดข้อนี้ไปหาข้อสี่เช่นเดียวกันนะคะ แต่ในระหว่างนี้คำถามถัดไปคือแรงที่สามดันสองล่ะ ซึ่งเท่ากับสองดันสามจะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ บางคนอาจจะคิดออกเลยนะคะ เพราะว่ารูปแบบการคิดก็จะเหมือนกับการหา เอฟ ห้าสาม ค่ะ ถูกดันด้วยแรง เอฟ สาม ดันสอง ด้วยความเร่งเท่าไหร่คะ มันเคลื่อนที่ไปพร้อมกันเมื่อสักครู่นี้ก็ใช้ เพราะฉะนั้นง่ายๆเลยใช่ไหมคะ เอฟ สามสอง ก็เท่ากับมวล คูณความเร่งหรือเท่ากับสองคูณหนึ่งตอบสองนิวตันค่ะ ค่ะ ขอจบข้อสามก่อนนะคะ และในคลิปถัดไปขอให้นักเรียนดูข้อสี่ต่อค่ะ